สวัสดีครับท่านผู้ชม คราวนี้ก็มาถึงเรื่อง พระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัย ปี 2558 นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา ผมเป็นผู้ประกอบการธุรกิจรักษาความปลอดภัย ที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนมากในปัจจุบันนี้เหมือนกับอีกหลายๆบริษัทที่กำลังประสบปัญหากันอยู่ ผมอยากจะสะท้อนปัญหาทราบว่าพรบนี้อ้างว่า ออกมาเพื่อยกระดับอาชีพรักษาความปลอดภัย ผมอยากถามผู้ออกว่าเนื้อหาสาระของพรบนี้มีการยกระดับอาชีพตรงไหน ไม่มีการส่งเสริมผู้ประกอบการ และส่งเสริมคุณภาพรปภ.แม้แต่มาตราเดียว ตรงกันข้ามกับมีการเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียมโน่นนี่นั่น เก็บค่าฝึกอบรมก่อนทำงาน กับผู้ประกอบการหรือรปภ.และถ้าเป็นอย่างนี้ถามว่ามันยกระดับตรงไหนครับ ท่านทราบหรือไม่ว่า หรือท่านเคยได้ยินไหมครับว่ามีพ่อแม่คนไหนสอนลูกว่าโตมาแล้วให้ไปเป็นรปภ.ผมคิดว่า ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาเป็นรปภ.ทุกวันนี้คือคนยากจน คนทำงานตามฤดูกาล คนที่มีการศึกษาน้อยเรียนมาน้อย หรือคนที่ทำงานอื่นมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จขาดทุนนะครับ หมดตัว ต้องมาเป็นรปภ.เพื่อหาเงินประทังเลี้ยงชีพ ยกตัวอย่างให้ดูอดีตแชมป์โลก